บ๊ายบายเอย่า เอย่า สู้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 มาเร็วสู้สู้บ๊ายบาย เอย่า เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
พัดไม่ได้เข้าไปไหนหรอกนู่น
เอย่าไปแล้วนู่นน่ะ
อืม นู่นพัดก็เติมไปตรงโน้น
ไหนอะ อ่าเหรอ
ที่เจี๊ยบบอกว่าเอ๊ะทำไมแถวนี้ไม่ขยับนี่แหละเขาต่อค่อยๆมา